สวัสดีค่ะ คลิปนี้ตังเมพาไปเที่ยวเขื่อนใกล้ๆบ้านนะคะ ตังเมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอภูสิงห์ค่ะ และนี่คือที่เที่ยวที่ใกล้บ้านของเราที่สุดเลยค่ะ เขื่อนห้วยศาลาตั้งอยู่ที่ตำบลโคกตาลนะคะ ใกล้ๆบ้านเราวิ่งรถไปแค่ประมาณ10 นาทีก็ถึงค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมาก ตอนเย็นๆก็จะมีคนมานั่งพักผ่อน ตอนนี้ก็เป็นหน้าแล้งนะคะเพื่อนๆ มันก็จะดูแห้งๆ แห้งแล้งสักหน่อยหนึ่งแต่บรรยากาศก็ยังดีอยู่ค่ะเพื่อนๆ ดูสิ ตอนเย็นอากาศดีมาก น้ำยังเยอะอยู่นะคะ ถ้าถึงช่วงเมษาน้ำก็จะลงเยอะกว่านี้ค่ะ เด็กน้อยวัยรุ่นเขาก็มา นั่งเล่นมานั่งชมวิวกันเนาะ นั่งพักผ่อน บรรยากาศดีๆค่ะเพื่อนๆ ใกล้ๆบ้านเรา วันไหนมาเที่ยวภูสิงห์ แวะมาเที่ยวชมเขื่อนห้วยศาลาได้นะคะเพื่อนๆ มานั่งพักผ่อนมานั่งปิกนิกค่ะ เทือกเขาที่เราเห็นอยู่ไกลๆนู่น ก็คือเทือกเขาพนมดงรักเขตชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาค่ะเพื่อนๆ เป็น ต้นน้ำห้วยศาลาคือภูเขาด้านนู้นค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศดี เย็นสบาย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน มานั่งพักผ่อนไม่เงียบเหงาค่ะเพื่อนๆจ๋า มีคนมานั่งเยอะมาก เด็กวัยรุ่นก็มาเยอะ ก็อยากฝากบอกน้องๆวัยรุ่นนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวก็ขอให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ปลอดภัยนะคะ อย่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะคะ ภาพลักษณ์ของอำเภอภูสิงห์ก็นะ เด็กวัยรุ่นชอบตีกันนะคะเพื่อนๆ เขื่อนภูสิงห์ก็ถูกปิดไปแล้วเพราะ เด็กวัยรุ่นตีกันค่ะ แต่ที่นี่ยังไม่มีนะคะ เด็กวัยรุ่นที่นี่ยัง อัธยาศัยดีอยู่ ยังรักกันดีอยู่ค่ะ ดู รถไถซิ่ง แก๊งรถไถซิ่งกันเพื่อนเขามาเที่ยวพักผ่อนกันนะคะ ไม่ได้มาไถนา น่ารัก พากันแต่ <laughs> งรถไถซิ่งกันสวยงามค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นสีสันเด็กวัยรุ่นของเราก็อย่างนี้แหละ วัยรุ่นบ้านนอก วัยรุ่นบ้านๆ ก็เป็นวิถีชีวิตที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งเนาะ ตราบใดที่ไม่ทำอะไรเดือดร้อนคนอื่นนะคะ ฝากถึงน้องๆวัยรุ่นด้วยเด้อ กินเที่ยวด้วยกันก็อย่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะคะ สถานที่สวยงามอย่างนี้ เก็บไว้เป็นที่พักผ่อนของเรานะคะ ใครแวะมาเที่ยวภูสิงห์ก็แวะมาเที่ยวปิกนิกพักผ่อนที่เขื่อนห้วยศาลาได้เด้อเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเท่านี้นะคะ